น้องเฌอแตม น้องเฌอแตมเล่นขายเค้กเหรอคะ ค่ะ ขอเค้กชิ้นหนึ่งค่ะ ขอเค้กชิ้นหนึ่งนะคะ ค่ะ เอาชิ้นหนึ่งค่ะ ขอเค้กใส่จานชิ้นหนึ่งค่ะ ค่ะ เอาเค้กรสสตรอเบอรี่เอาใส่จานค่ะ เอาใส่จาน เอาช้อนด้วยค่ะ ค่ะ ช้อนด้วยนะคะ นั่นมีดค่ะ ไหนช้อนนะไหนช้อนนะ ใช่ไหมนะ ใช่ช้อนไหมนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วอันไหนช้อนคะ อันไหนช้อนเนาะ อันไหนช้อนเนาะ อันไหนคือช้อนกินเค้กเนาะ อันนี้เย่เก่งมาก